วันนี้นะครับผมก็หิวนะครับผมตอน ช่วงเที่ยงเที่ยงเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะเราควรที่จะกินอะไรดีนะครับ แต่ วันนี้นะคิดว่ากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยถ้าจะดีกว่านะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ซุปร้อนๆนะครับผม แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะร้านนั้นนะนะร้านนี้ก็ค่อนข้างดีเลยล่ะเพราะว่ามันเป็นรสนะเดี๋ยวเราไปดู การ สภาพบรรยากาศกันระหว่างไปนะครับ ตัวด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นไปรษณีย์นะครับผม ซึ่งถ้าเราเดินผ่าน มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมตรงด้านซ้ายมือ ก็จะเป็น ขนม อันนี้ขายยังไงครับขนม
ขายเป็นถุงครับถุงละยี่สิบบาท
ถุงละยี่สิบบาทอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาซื้อนะครับ เป็นถุงละยี่สิบนะครับขนม ไข่นกกระทานะครับผมไข่นกกระทา นะเราเดินลัดเลาะมานะ เจ๊แพรวข้าวขาหมูเดี๋ยวเราค่อยมากินกัน นะครับผมเพราะว่าช่วง แกปิดอะแกน่าจะเปิดช่วงเย็นๆหรือยังไงนี่แหละ นะครับผม โอเคเนี่ยตอนนี้เราก็ ไปกินกันที่ร้านนี้ก่อนนะครับ มาถึงแล้วฮะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูครับผม อ่า มีเกาเหลาด้วยมีเส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่นะครับ เอาเป็น เส้นหมี่ครับหมี่ขาวหมี่ขาวหมูน้ำใส พิเศษครับผม ก็มีกากเจียวด้วยนะครับ อันนี้ อ่าเอาอันนี้โอเลี้ยงใช่ไหมครับเอาโอเลี้ยงด้วยแก้วหนึ่งครับผม นะครับอันนี้ก็ร้านก็จะตั้งอยู่ใต้ร่มไม้นะฮะ โอเคเลย อ๋อครับครับ มาแล้วครับ เส้นหมี่น้ำใส พิเศษนะครับแล้วก็มีโอเลี้ยงด้วยนะครับผมดูสิครับ เดี๋ยวเราเริ่มมาลองชิมกันนะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับ
ประหลัดโดย
น้ำซุปก็ถือว่า
ถ้าลูกสาวสอบถึงไหมพี่ก็สอบ
คล่องคอดีนะครับผมแต่ว่าคิดว่า
ประกาศผลว่าวัน
ใส่
ศุกร์
พริก
จะบอกว่าสอบไม่ถึง
ลงไปสักหน่อยนะครับใส่พริกหวานหวานแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ น้ำส้ม
ประเทศเลย อ่านผลสอบไป
น้ำส้มแล้วก็น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป
จะทำเรื่องคนย้ายแล้ว
โอเค
เปิดฝ่ายให้แกที่ก็แย่ แล้วก็มีฝ่ายฝ่ายแล้วนะ เข้าทาง นายกมาม่าต้องให้กลับอยู่แล้วแหละเพราะว่า
อืม
เมื่อกี้ได้ข่าวว่ามีมีคลังของบุรีรัมย์ไปขอลงไว้เยอะคลัง
ใช้ได้ใช้ได้ อืม
ไปจะเปิด เปิด
อืม
เรา
กากหมู
ให้แกเข้าไป แกลงเองนะฉันจะลงที่อื่น ใจฉันจะลงที่อื่น เออ สวยเลือกได้
ครับ
เราอยู่นี่ ก็คือนอนกับ เมื่อคืนนอนกับอะไร คุยกับพี่ห้าสิบสองเมื่อกี้ว่า จะนัดคุยกันสี่สิบเก้า ห้าสิบเก้าไปช่วงใหญ่ไปช่วงใหญ่แล้ว
เราก็หมดไป หกสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยแล้วก็อิ่มเลยแล้วครับผมก็สิงคโปร์ก็เป็นเงินประมาณสองดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเอาขนมไข่เต่าเนี่ยครับผม ยี่สิบ บาท
ครับได้เลยครับ
ครับ กล้วยแขกไข่ยังไงฮะ
ขายถุงละยี่สิบบาทครับ
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวลองเอาไข่เต่าก่อน นี่ครับ
นะครับ
นี่ครับ
ครับ
โอเคครับ อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค โอเค เราก็ได้มาแล้วนะฮะ ไข่เต่า นะครับ
อยู่ไหนนี่ครับ
ตรงนี้ครับ
อยู่